อืมแหละอร่อย เอ้ยไม่ใช่ ไม่อร่อยไม่
เฮ้ยอร่อยได้ไงอ่ะแฟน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 อะไรล่ะแฟนอะไรเรา
ไม่อร่อย
ช่วย
อะ
อร่อย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้แฮมแปร์กับแองเกิลก็จะเล่นน้ำปริศนา
ปัญหาชวนงง อีพีสาม
อี พีสาม
Back to school Back to school
กติกาของเกมนี้ แข่งกันทายปริศนา ใครรู้คำตอบให้กดกระดิ่ง ถ้าตอบถูกได้หนึ่งคะแนน และได้เลือกน้ำปริศนาให้อีกฝ่ายหนึ่งดื่ม หากกดกระดิ่งแล้วตอบไม่ถูก อีกฝ่ายหนึ่งจะมีสิทธิ์ตอบโดยไม่ต้องกดกระดิ่ง ใครได้คะแนนมากกว่าคนนั้นชนะไปเลย กติกาเพิ่มเติมสำหรับ อี พี นี้ ทายคำศัพท์ภาษาอังกฤษจากภาพใบ้พยางค์ ถ้าตอบถูกได้หนึ่งคะแนน และถ้าสะกดคำถูกได้เพิ่มอีกหนึ่งคะแนน คำศัพท์จะเกี่ยวข้องกับ back to school
น้ำปริศนาจะมีห้าอย่าง ใน อี พี นี้จะมีน้ำอะไรบ้าง ไปติดตามกันครับ
งั้นเรามาเริ่มภาพแรกกันเลยครับ อะไรเนี่ย เอ่อ ฮะ
School โรงเรียน S C H O O L School
ฮะ นี่ไง
เย
เอ้ย
้
ได้ไงอ่ะ
ก็สาคู School ไง
อ๋อ
เอาอันนี้
เลือกอันดีๆ อันดีๆนะ อันดีๆ
อันกลางเหมือน อี พี แรก
อี พี แรก
ฮะ
อืมแหละอร่อย เอ้ย ไม่ใช่ ไม่อร่อย ไม่
เฮ้ยอร่อยได้ไงอ่ะ
ตามเมื่อกี้กันได้สองคะแนนนะครับ คะแนนหนึ่งได้จากการที่ตอบถูก คะแนนอีกคะแนนหนึ่งก็ได้จากที่สะกดคำได้นะครับ มา เรามาภาพต่อไปกันเลย เฮ้ย แบก แบก แบกกล่อง เอ่อ คืออะไรอ่ะ
Two hours later.
พยางค์เดียว
ใหญ่
พยางค์เดียว
ยักษ์ บัก บึก ลึก ลึก อะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า กดกันไปก่อน ผมคิดว่ามันเป็นบุ๊กครับ B O O K โอ้ผิดอ่ะตาเกิลไหนเกิลตอบ
เอ๊ะ มิน เพน หรือเปล่า
อืม
รู้แล้วเหรอ
ไม่รู้ <laughs> ยังไม่รู้ อันนี้ยังไม่รู้เลย อันนี้ยาก
บิ๊ก บุ๊กบัก บึก อะไรอ่ะ
อ่าหมดเวลาเกิน ตามเมื่อกี้พวกเราก็ตอบไม่ได้ทั้งคู่เลยนะคะ เป็นคำที่ง่ายมากใช่ไหมเกิลแต่พวกเราเดาไม่ออก
อือหือ ค่ะ
ก็คือถ้าเราตอบไม่ได้ทั้งคู่ ก็พวกเราต้องกินน้ำทั้งคู่นะครับ อ่ะพี่ให้เกิลเลือกเลยอันไหน เอาไหน
นี้
อันนี้ อ่ะเกิลเลือกกินก่อนเลย
อืม
<laughs> กินกินเลย
ไม่เป็นไรพี่ไปกินเลยพี่ไปกินเลยพี่ไปกินเลย
โอ้ เปรี้ยวๆอ่ะ ก็ลองชิมดิ อ่ะ เป็นไงเกิล
ก็ได้นะ
อืม ก็อร่อยนะ มันเปรี้ยวๆใช่ไหมเกิล
อืม
มาครับ ภาพต่อไปภาพที่สาม โอเค
สี
สิว เอ่
กี่พยางค์อ่ะ
อ
พยางค์
อันนี้กี่พยางค์เหรอ อันนี้
ไม่บอก
อ้าวยังไม่บอก
ไม่บอก
สิว สิว สิว
Pencil P E N C I L
ยังไงเป็น pencil อ่ะ อ้าว
P E N C I L
เฮ้ย ถูก ด้วยเหรอ pencil
Pencil
เพชรแล้วคำว่า pen มาจากไหนอ่ะ เอ้า อะไรนี้ สองสองนี้เอาไปแล้ว
เอานะ จิ๊บ
หวังว่าจะเป็นน้ำดี
ทำไมใสอ่ะ
มันซ่า มันซ่าแต่มัน จืด มันจืด มันจืดแต่มันซ่า
โซดาเหรอ ตอนนี้แองเกิลก็สี่คะแนนเลยนะครับ และพี่แอมแปร์ก็ศูนย์คะแนน
โอ้ย ตาต่อไปนี้ผมต้องให้ได้เลย
ตาต่อไป
ผมถึงแม้ผมจะชนะไม่ได้แต่ผมเสมอได้ โอเค สองข้อต่อไปพี่ผมต้องทำได้ ไป ข้อต่อไปเลย เอ่อ
จับมือ
จับมือ
สอง
สอง
สองจับ สัตว์จ๋อง
ฮะ คืออะไร ภาษาอังกฤษดิ
พยางค์เดียว
พยางค์เดียว
ใช่ หับ
อืม แฟน แฟนพัดลม F A N
ใช่ ใช่เหรอ
ใช่ไหม อ้าว โอ้ อ่ะ ตาเกิล
แฟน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 อะไรล่ะแฟนอะไรเรา แฟนมือ ฟือแมน
ฮะ
แฟนแฟน ทะเล เลทา ทะเล ไม่ใช่อะอะไรอะ
เอ่อ
แขน
ฮะ แคทภาษาอังกฤษดิ
แขน
อ๋อ อ๋อ รู้แล้ว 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 รู้แล้ว
แทนหรือเปล่า
ไม่ใช่ ไม่ใช่
เหรอ
เอ้ย
อะไร
friend หรือเปล่า F I F R I E N D friend เพื่อน
ถูกแต่สะกดผิด
ฮะ
อ้าวผิดเหรอ
F R I E N D friend ถูกแล้วพี่ N
อ่ะถูก เบี้ยน อ๋อพี่แอมแต่ตอบอย่างนั้นเหรอ
พี่ตอบพี่ N ครั้งนี้ผมได้เลือกน้ำให้แองเกิลกินแล้วนะครับ
อ๋อ
เหลือน้ำสองอันนี้ ผมว่า เอาอันแรกดีกว่า แองเกิลอันแรกเลย อันนี้ น้ำไม่อร่อย ไม่อร่อย ไม่อร่อย
น้ำถั่วเหลืองชัวร์ๆอร่อย
อ่ะ ตอนนี้นะครับ แอมแบร์ก็ได้สองคะแนนแล้วนะครับ ส่วนเกิลก็ยังได้
ยี่สิบหรือเปล่ายี่สิบยี่สิบยี่สิบเออสอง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 
สอง อ่าผมได้สองคะแนนนะครับ ส่วนเกิลได้สี่คะแนนยังนำผมมาอยู่สองคะแนนนะครับตอนต่อไปผมต้องตอบได้ผมก็เลยเสมอนะครับ
โอมนะโม
โอเค เราไปภาคต่อไปเลย ภาคสุดท้ายละ ทิศ ทิศ ทิศหัน
Table T A B L E table โต๊ะ
อ่าไม่ถูก
เอ้า
โอเค ตามผมแล้ว ผมคิดว่าน่าจะเป็น ทิ teacher T E A C H E R teacher ผมว่าน่าจะใช่
แอ อ้าวใช่เหรอ
เอ้ย <laughs> ถูกด้วย
นึกว่า topic topic บทเรียน
อ่ะสุดท้ายมันเป็นปีกตรงไหนอ่ะ
เนี่ยทิศบอก topic เอามาผวนกันไง ทิศบอก topic
เออนะก็ได้นะก็ได้นะ โอเคเหลืออันสุดท้ายแล้วอันนี้ ตาเกิลกิน นะไม่ดีนะไม่ดี
ลืมสะกดหรือเปล่า
สะกดไปแล้วเร็วๆ คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้
ฮ้าว เอาแล้วจะกินซ้ำทำไมเนี่ยอร่อยเหรอ
อร่อย
โอ้โหก็ได้น้ำอร่อยตลอดเลยเนี่ย
มันฉุนๆน่ะ
เอาไหนบอกอร่อย
มันอร่อยแต่มันมีกลิ่นฉุน
สรุปคะแนนนะครับแองเกิลได้ไปสี่คะแนนนะครับส่วนผมก็ได้สี่คะแนนเหมือนกันนะครับเป็น อี พี แรกเลยที่เสมอกัน
สำหรับ อี พี นี้ Back to School ก็ขอต้อนรับเพื่อนๆ เข้าสู่การเรียนที่โรงเรียน และขอให้เพื่อนๆ ปลอดภัยจากโควิดนะคะ
เพื่อนๆอย่าลืมติดตาม น้ำปริศนาปัญหาชวนงง อี พี ต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ <laughs> โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับบ๊ายบาย